Three, two, one.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ วันนี้ไปซื้อขนมมาทุกคน ไปซื้ออาหารแมวมา แล้วก็เลยได้ให้น้องกิน แล้วก็เลยไม่ได้แบ่งคนละถ้วยนะ อันนี้คุณพระนะ ดูหางคุณพระนะทุกคน ย้อนแสงนะ นี่หางคุณพระไม่ได้ตัดไหมด้วย เมื่อวานน้ำไม่ได้พาไปตัดนะคะ น้องใกล้หายแล้วทุกคน แล้วก็ซื้ออาหารมาให้เขากิน คุณพระกินใหญ่เลย พี่ตังเลยไม่ได้กินเลยไม่ได้แบ่งให้พี่ตัง พี่ตังกินเลย พี่ตังก็ไม่กล้ากินนะทุกคนดู พี่ตังกินกับน้องสิลูก สตังเขาจะเป็นแบบ คือเขาจะไม่แย่งใครนะคะ เขาจะปล่อยให้น้องกินให้หมดก่อน แล้วเขาค่อยๆกินนะทุกคนแบบว่าเป็นแมวที่น่ารักมากเลย เหมือนหลังเป็นแผลอีกแล้ว เหมือนเราทายาให้แล้วพอถึงเวลาเขาก็จะเป็นเหมือนเขาเป็น ขนร่วงขี้เรื้อนอะไรหรือเปล่า เป็นอยู่เรื่อยๆ น้องก็กิน คุณพระก็กิน ไม่แบ่งพี่เลย คุณพระให้พี่ตังกินด้วยลูก กินใหญ่เลยทุกคน พี่ตังก็ไม่แย่งน้องนะทุกคน น่ารักมากเลย เรากำลังอร่อย ดูพี่ตังหน้าพี่ตังแบบ แต่เขาไม่ทะเลาะกันนะ เขาก็น่ารัก พี่ตังเขาจะน่ารักแหละ เราไปเอาถ้วยมาถ้วยเดียวถ้วยนึงมันเป็นอาหารแห้งอยู่ เราก็เลยเทรวมกัน แล้วเราก็เลยเอามาใส่อาหารเปียกให้ถ้วยเดียว นานๆได้กินทีหนึ่งนะถ้าอาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้หยุดเลย อาทิตย์ที่แล้วเราไปทำงานที่โรงเรียนตลอด อาทิตย์นี้เราหยุดก็เลย น้องๆก็เลยได้กินขนมบ้าง ได้ถ่ายน้องๆบ้าง พี่ตังกินแล้ว คุณพระเหมือนอิ่มแล้ว ดูดิ พี่ตังก็ไม่นี่เลย พี่ตัง สตังครับ ตัง กิน กินเลย เขาก็ไม่กิน คุณพระกินยังกินใหญ่เลย คุณพระก็ยังกินอยู่ ไม่ยอมหยุดสักที สตังบอกเมื่อไหร่จะให้เรากินสักทีใช่ไหม ตังมองอะไรลูก มันมีอะไรอะไรแบบ ข้างหลังบ้านเราเป็นทุ่งนานะทุกคน ตังเขาก็เลยมองกันใหญ่เลย มองเขามองอะไรของเขาไม่รู้ คงรอน้องอ่ะแล้วคนรอให้น้องกินหมด แต่น้องก็ยังไงก่อน ไม่มีท่าทีว่าจะอิ่ม แต่คุณพระก็ดีนะ คุณพระแบบหางแบบก็อย่างนี้ละแห้งเลยเนาะ เหมือนกัดไอ้นี่ตัวเอง เหมือนกัดไหมเองเลยนะ กัดไหมตัวเองหลุดหมดแล้วนะทุกคน แผลมันตกสะเก็ดนะเนาะ แล้วหมอเขาก็เลยแบบ ดึงไหมออกไม่ได้นะคะ ทุกคนถ้าดึงไหมออกเลือดน้องก็จะออกอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้อะนะอันนี้เนี่ยน้องก็เลีย เอาอะไรใส่คอมันไม่ได้นะมันไม่ชิน พี่ตังก็รอ พี่ตังนั่งรอน้องแหละ พี่ตังระวังตก พี่ตังระวังตกนะลูก นั่งรอน้องแล้วทุกคน พี่ตังก็ไม่กล้ากิน กินละได้กินละ พี่ตังได้กินละ พี่ตังกินลูก เดี๋ยวเราจับให้ ตังกิน แบ่งกันกินเอาไว้น่ารักอะทุกคน เป็นภาพที่น่ารักมากเลย พี่น้องกินด้วยกัน คือคนละคอกกันนะทุกคน อันนี้เขามาปล่อยวัดใช่ไหม คุณพระนี่ เขามาปล่อยที่วัด แล้วก็สตังก็ แมวบ้านน้านะคะ กินซะลูกกินด้วยกัน เขากินไม่เยอะนะทุกคน บางทีห่อหนึ่งเราเทให้เขาเยอะ เดี๋ยวเราจะไปให้น้องหมา ถ้าน้องแมวกินเสร็จ แล้วเราจะเอาไปให้น้องหมากินต่อ เพราะว่า เราก็ไม่ค้าง เปิดแล้วก็คือกินให้หมดเลย เคยเอาไปแช่เย็นแล้วเอามาให้เขากินใหม่ แล้วมันไม่อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เห็นเขากิน อ่ะ คุณพระกินใหญ่เลย พี่ตังได้หน่อยนึง แล้ววันนี้พี่ตังจะได้กินไหมหนอ เขาเหมือนเขาชอบไอ้น้ำที่เขาใส่มาเหมือนเป็นน้ำซอสอะเนาะ ใส่มาในซองอะนะทุกคน เขาก็กินกัน เขาจะเลียกินจนแห้งเลยนะ อันนี้เราสังเกตดู อ้าว เขาเหมือนเขาใส่เนื้อปลามาให้เด็กๆกินด้วย ก็โอเคนะ ไม่ค่อยได้เจอเขาเนี่ย เดี๋ยวดูหลังสตัง หางสตังเป็นอีกแล้วนะเนี่ย หลังตัง เหมือนมันมีขนร่วงๆแล้วอะ ด่างๆอะ เนี่ย ตังมองอะไรลูก กินสิคะ ตังกินได้เลยลูก สังเกตตังไม่ค่อยชอบแย่งน้องนะ เดี๋ยวน้องกินเสร็จแล้วตังจะกินนะทุกคน แต่งตัวละ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ว่าน้องกินยังไงนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนตังกินแล้วเราเอามาถ่ายให้ดู วันนี้จะเล่า เรื่องจิ้งหรีดให้ทุกคนฟังนะ นี่คือจิ้งหรีด แล้วเมื่อกี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ จิ้งหรีดก็ไปนอนเฝ้าที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เสร็จแล้วเราก็เดินไป Shopping คือไปช็อปบัตรคนละครึ่งเนาะ ไปช็อปที่บ้านน้องนะคะ แล้วเราก็ไปซื้อของมา แล้วคราวนี้ด้วยการที่จิ้งหรีดเขาก็ไปนั่งเฝ้าเราหน้าร้านน้องเลยนะ แล้วเขาก็น่ารักมาก แล้วเขาก็เดินมากับเรา คือเราไม่ได้เอารถไปเนาะ เราก็เดินเดินเดินเหมือนเดินออกกำลังกาย แล้วเขาก็นั่งเฝ้าเราตลอดเลย แล้วเราก็ซื้อของโปรดจิ้งหรีดมาให้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราช็อปอะไรมาบ้างไปดูกันค่ะ แทนแทนแทนนี่ก็คือวันนี้ของที่เรา Shopping มาได้นะคะก็คือของกินเต็มเลย อันนี้เราก็มีลูกอมด้วย อันนี้ของกินเต็มเลยนะทุกคนก็อันนี้จะมีขนมอันนี้ก็คือจะเป็นของโปรดของโปรดจิ้งหรีดด้วยเราชอบกินอะไรที่เราชอบกินจิ้งหรีดจะชอบกิน อันนี้เราก็เอาไว้กินนะอันนี้คืออะไรหมูหยอง ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดนี้อร่อยมากนะทุกคนแล้วก็ คอนเน่ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วก็โก๊แก่นะคะโนริสาหร่ายนี่โอเค โฆษณาให้เลยปะเนี่ยโดริยากิอันนี้อร่อยมากนะคะครีมแอลมอนด์ แล้วก็อันนี้ก็คือเผื่อทั้งตัวเองแล้วก็เผื่อทั้งน้องแมวด้วยนะคะอันนี้ทาโร่แล้วก็น้ำเราได้น้ำมาสาม มันลดราคาแหละทุกคน น้ำลดราคาเหลือ8 บาทนะแล้วก็เลยได้มา4 กล่องแน่ทุกคน ใช่ไหมยูนิเฟสอร่อยอร่อยน้ำลิ้นจี่อร่อยนะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาไปแบ่งจิ้งหรีดกินดีกว่าโอเคค่ะ เราก็แบ่งทาโร่ให้จิ้งหรีดกิน จิ้งหรีดชอบกินนินจากินเลยลูก นินจามา ตัง ตังมาแล้ว พอเห็นทาโร่ตังมาใหญ่เลยทุกคน อ่ะ หนูไปโดนอะไรมาก่อน ตาไปโดนอะไรมาลูก แล้วพี่จิอ่ะกิน กินใหญ่เลย ทุกคนจะชอบกินสิ่งที่เรากิน จิ้งหรีดกินใหญ่เลยทุกคน เอามาดู ให้ทุกคนดู อ้าวพี่จิ้งหรีด อุ้ยจิ้งหรีดไปโดนอะไรเกาะเต็มตัวเลยลูก จิ้งหรีดไปโดนอะไรเกาะเต็มตัวเลย อันนี้ให้ อันนี้ให้ ยิ่งนานยิ่งเก่ง โอ้ อะไรอ่ะลูกแต่เกาะเต็มเลย เดี๋ยว ไม่แย่งพี่ตังไม่แย่งพี่ตังคุณพระเอนินจา นินจาไม่เอา นินจาเดี๋ยวก่อนอะไรมันเต็มปากเต็มตัวไปหมดเลยเนี่ยนินจา เอ้า เดี๋ยวก่อน ไปแย่งพี่เขากินนี่ของตัวเองปะ มานอนขวางทางแล้วเรา ให้พี่จิ้งหรีดกินพี่จิ้งหรีดไปนอนเฝ้าเอาเลยนะทุกคน จิ้งหรีดตัวหนูอะไปโดนอะไรมาลูกเต็มไปหมดเลย พี่ตังกินอีกไหม เดี๋ยวต้องลุกเอาไปให้พี่ตังกิน พี่ตังอ่ะ ตังมากินเนี่ย ตังกินเนี่ย พี่ตังเขาจะชอบกินนะ ร้อนมากเอาวันนี้ทุกคน ฟิชโชน้องๆชอบกินมากนะเนี่ย โฆษณาให้ด้วย เอากินเอาพี่จิ้งหรีด ให้พี่จิ้งหรีดกิน พี่ตังก็กิน อร่อยกันมาก หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอาหาร เดี๋ยวไปดูอาหารข้างหลังบ้านก่อน